เกมในวันนี้หน่อยครับก็ บุกมาเก็บ 1 คะแนนครับจากราชบุรีไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ของชลบุรีก็ยังรั้งอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมทีมราชบุรีครับเจ้าบ้านเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพทีมนึงแหละเพราะมันนั้นผลงานทีมเขาก็ไม่อยู่บนหัวตารางนะครับเราก็ทำการบ้านมากันอย่างหนักแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับเป็นเกมที่สนุกเป็นเกมที่ มีคุณภาพเกมหนึ่งทั้งสองทีมก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าก็ถือว่าทั้งสองทีมก็สมกับที่เขาจะบอกว่าเป็นทีมชั้นนำทีมต้นๆในเมืองไทยได้อะไรเงี้ยก็แสดงให้เห็นว่า เรื่องผลการแข่งขันก็โอเคครับก็แต้มหนึ่งที่เราได้มาก็ถือว่า เราไม่แพ้เราได้แต้มหนึ่งกลับไปที่บ้านเราก็ถือว่าโอเคครับ
แมตช์นี้รวมถึงหลังจากนี้นะครับในเลกแรกเนี่ยมีโปรแกรมเหลืออยู่อีก 4-5 นัดนะครับ แต่ว่าทีมเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับถึงตรงนี้เนี่ยทีมงานผู้บริหารและสตาฟโค้ชเนี่ยวางแผนอย่างไรบ้างครับในการ รับมือกับปัญหานี้ครับซึ่งเกิดขึ้นทุกปีครับกับชลบุรีครับ
ครับมันก็เป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ชลบุรีที่เจอนะทุกๆทีมก็น่าจะเจอเรื่องอาการบาดเจ็บหรือผู้เล่นที่ติดโทษแบนอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาเราก็ต้องทำสร้างผู้เล่นใหม่สร้างผู้เล่นตัวที่12 13 14หรือผู้เล่นสำรองหรือเด็กดาวรุ่งอย่างในชลบุรีที่มีเยอะเราก็ต้องให้เขาซ้อมดีๆให้โอกาสเขาเล่นถ้าเกิดคนไหนผ่านได้มันก็จะต่อยอดให้เขาเป็นตัวหลักของเราต่อไปครับ ครับก็ไม่มีอะไรครับเล่นในบ้านมีอย่างเดียวไม่ได้โม้ไม่ได้อะไรเลยครับเราต้อง3คะแนนครับเราต้องชนะสุโขทัยในบ้านเพื่อตอบแทนแฟนบอลที่ผมเชื่อมั่นว่านัดหน้าเราเล่นในบ้านแฟนบอลชลบุรีฉลามชลทุกคนก็น่าจะมาชมเต็มความจุของสนามนะครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกคนครับว่า วันนี้เราได้แต้มหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับอย่างผมเคยบอกไปฟุตบอลชนะเสมอแพ้ก็อยากให้เชียร์พวกเรากันต่อไปน้องๆต้องการกำลังใจจากแฟนบอลฉลามชลทุกคนจริงๆครับ
พูดถึงเป็นหลายร้อยคนเลยครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลครับอาจจะไม่สมหวังแต่เราก็มีแต้มหนึ่งครับกลับบ้านเรานะครับก็ขอบคุณที่เสียสละเวลามาเชียร์กันที่สนามแล้วก็มากันเยอะมากด้วยรวมถึงแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านที่ให้กำลังใจพวกเราผ่านทางหน้าจอนะครับเราจะพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วนัดหน้าเราจะ เอาชัยชนะตอบแทนแฟนบอลแทนนัดนี้ให้ได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ